พันให้ตึงให้แน่นๆนะครับ ทุกรอบที่เรา พันนะครับอมไว้ตรงนี้ก็ได้ครับจับไว้แล้วก็ดึง ค่อยดึงนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ วิธีการถักปลอกมีด
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ DIY สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักฝักมีดหรือปลอกมีดมาให้ชมกันจะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปเลยครับ
นี่นะครับอุปกรณ์สำหรับการถักในวันนี้ก็จะมีกรรไกรไฟแช็กแล้วก็มีฝักมีดหรือปลอกมีด แล้วก็ มีเชือกพาราคอต เชือกพาราคอตความยาวก็อยู่ที่200 เซนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยครับ เอาละครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ จะมา เนี่ยฝั่งนี้ปล่อยปลายเชือกไปเลยนะครับประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วฝั่ง ที่เหลือ เราก็จะมาทำเป็นแกนเชือก แบบนี้นะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เชือกด้านที่ยาวกว่า เราก็จะมาถักนะครับ ก่อนถักเดี๋ยวเราจะวกผูก ตรงเส้นแกนนี้รอบหนึ่งก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ สอดเข้าตรงรูบ่วงนี้เลยนะครับ นี่ครับให้ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มถักได้เลยครับ อันนี้เป็นแกนนะครับตรงนี้ เราก็เริ่มพันเลยครับพันถักเลย พันตึงๆนะครับพันให้แน่นๆนะครับ ทุกรอบเราก็พันแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ นี่นะครับ เอาขึ้นข้างบนหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ พันให้ตึงให้แน่นๆนะครับทุกรอบที่เรา พันนะครับ นี่นะครับพันไปเลยครับ พันแล้วก็ดึงพันแล้วก็ดึงให้ตึงให้แน่นนะครับ นี่ครับเมื่อมาถึง ปลายเชือกเหลือประมาณนี้นะครับเราสอดเข้า ตรงบ่วงตรงนี้เลยนะครับ สอดเสร็จก็ วกเชือกกลับมาสอดเข้ารูตรงนี้นะครับ นี่นะครับสอดให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะ ดึงเชือกฝั่งนี้ก่อนนะครับดึงให้ตึงนะครับ เพื่อรัด สองเส้นนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อดึงรัด เสร็จแล้วเราก็ดึงเชือกเส้นนี้กลับมาอีกนะครับ จับปมไว้ตรงนี้ก็ได้ครับจับไว้แล้วก็ดึง ค่อยดึงนะครับ นี่ปล่อยเลยนะครับตรงนี้ปล่อย ดึงตรงนี้ให้ตึงนะครับ นี่ครับ เชือกส่วนปลายเชือกที่เราสอดไว้เมื่อกี้ตรงนี้เราก็ อาจจะมาผูกปมไว้นะครับเพื่อล็อก เชือก ตรง บ่วงนี้เราก็สามารถ เอาเข็มขัดอะไรมาสอดตรงนี้เพื่อที่จะทำการ ไปรัดกับ เข็มขัดหรือว่ารัดกับเชือกอันไหนก็ได้นะครับ ช่องบ่วงตรงนี้นะครับ นี่ ดึงให้ตึงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะตึงทั้งสองฝั่งแล้วนะครับตรงนี้เราก็ ผูกปมเชือกล็อกไว้เลยนะครับล็อกไม่ให้เส้นนี้หลุดนะครับ นี่ครับล็อกไว้แบบนี้นะครับ ปมเชือกจะล็อกไว้อย่างนี้ นี่ ไปเชือกตรงนี้ก็ตัดทิ้งก็ได้ครับตรงนี้ นี่ครับ ตัดทิ้งแล้วก็ไฟแช็กมาลนนิดนึง ครับเพื่อเก็บปลายเชือกนะครับ นี่ครับล็อกไว้แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เสร็จในขั้นตอนของการพันนะครับ ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเก็บ ปลายเชือกที่เราเหลือไว้ตรงนี้นะครับมาเพื่อเป็น เก็บแบบปม ตะกร้อเพื่อให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ วิธีเก็บก็ ทำเป็นบ่วง นี่นะครับบ่วงให้ได้2บ่วงนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เมื่อได้2บ่วงมาทับกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเชือกนี่แหละครับ สอดเข้าตรงนี้นะครับตรงบ่วงแรก ก็สอดเข้ารูสอดขึ้นมาเข้ารูตรงกลาง ก็สอดไปทางรูฝั่งซ้าย นี่ครับก็จะออกมาคล้ายๆช่อง7สีแบบนี้นะครับ มี3บ่วงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วกเชือก กลับมาสอดเข้า บ่วงแรกอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วเราก็ปรับปมตรงนี้ให้เข้ารูปนะครับ ก็ไล่จากตั้งแต่เชือก สายฝั่งนี้ไปยังฝั่งนี้นะครับ ไล่ไปเลยครับ ไล่ดึงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นปมตะกร้อนะครับ ดึงไปเรื่อยๆก็จะกลม ออกมาเป็นปมตะกร้อนั่นแหละครับ ดึงไปเรื่อยๆจนถึงปลายนี้นะครับ ไล่เชือกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเริ่มจะเป็นแล้วนะครับแล้วก็ไล่ไปอีกครับ ไล่จากต้น เชือกไปยังปลายเชือกนะครับ นี่ครับก็ไล่มาจน ได้เป็นปมตะกร้อกลมๆอย่างนี้นะครับ ปล่อยเชือกตรงนี้เราก็ ตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับเราจะเหลือแต่ปมประดับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เก็บปลายเชือก นิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆหล่นนะครับ แล้วก็ด้ามไฟแช็กทาไปแบบนี้นะครับ เก็บให้เรียบเรียบนะครับนี่ครับ ก็จะได้เป็นปมออกมาแล้วนะครับ ไว้ประดับ ตรงปลายเชือกตรงนี้แบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ วิธีการถักปลอกมีดแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนก็ลองถักกันดูนะครับ
นี่นะครับก็เป็นการถักปลอกมีดแบบง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองถักตามกันดูนะครับดูไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบได้นะครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ